ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ ที่เจ้าของต้องการจะขายหนึ่งแปลงนะครับ จำนวน 9 ไร่ จำนวน 9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ ที่มองไปด้านหน้านะครับ ประมาณ 120 เมตรนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้นเป็นถนนลาดยางนะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะสองด้านนะครับ อยู่ริมที่ด้านทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกนะครับ มีทางเข้าออกสองทางนะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นสวนกระท้อนเก่านะครับ แล้วเขาก็ตัดออกไปนะครับเขาเอาแมคโครมารื้อนะครับรื้อตอนะครับ มาสุมตอออกนะครับ ตอนนี้อยู่หลังเพื่อนบ้านนะครับ ลงจากถนนลาดยางเข้ามา ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นเข้ามา 70 เมตรนะครับ เข้าจากถนนลาดยางนะครับ ด้านนี้เข้ามา 120 เมตร เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ที่ด้านในก็คือ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ที่บัตรจอดรถเนี่ยนะครับ ที่มองเห็นโล่งๆนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม นะครับ เข้าไปชมด้านในนะครับ
บ้านพรหมแสง ตำบลหนองบัง
นี่นะครับคือด้านหน้าที่มองเห็นโล่งๆนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ที่ต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพา เข้าไปชมในแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่บ้านพรหมแสงนะครับ ตำบลดงบังนะครับอำเภอ ตำบลวังดาลนะครับ ต้องขออภัยนะครับตำบลวังดาลอำเภอกบินบุรีจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ จำนวน 9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ นี่คือ ด้านที่มองเห็นโล่งๆนะครับ ตอนนี้บัตรเดินมาตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเนี่ย ทางสาธารณะนะครับ สาธารณประโยชน์ นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดรูปแปลงจำลองนะครับ เพราะว่า โฉนดนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอยู่ในลายนะครับ โฉนดอยู่ในลายนะครับ บัตรก็เลย วาดจำลองขึ้นมานะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในโฉนดจะระบุทางสามด้าน นะครับ ในโฉนด จะระบุทางสามด้านนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาลงไปชมพื้นที่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปโฉนด นะครับ รูปแปลงรูปทางจำลองนะครับ ที่วาดขึ้นมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นทางลาดยางนะครับ ด้านลงฝั่งนี้นะครับ ประมาณ100 เมตรถึง120 เมตร นะครับ ด้านนี้70 เมตรนะครับ เพราะว่าที่มันจะ เยื้องๆมานะครับ อันนี้เป็น2แปลงของชาวบ้านนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ขายนะครับ คือจะขายด้านหลังนะครับ จำนวน9ไร่รูปแปลง จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รูปโฉนดนะครับ จะเป็นตามที่บัตร มาร์คสีเหลืองๆไว้เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้ นะครับ ในรูปโฉนดนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับ ในโฉนดมันจะระบุทางสาธารณะ ขึ้นไปนี่นะครับ อยู่ริมแปลงด้านทิศตะวันออก แล้วก็ด้านทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ด้านทิศใต้นะครับ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับ ที่เป็นที่ สวนนะครับ เป็นที่สวนกระท้อนเก่านะครับ เป็นสวนกระท้อนเก่า อันนี้บัตรเดินมาตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ เนี่ย เป็นทางสาธารณะประโยชน์นะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับที่บัตรเดินมานะครับ ตรงที่บัตรจอดรถตรงนู้น นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมในแปลงนะครับ นี่นะครับ แปลงที่จะขายนะครับ มีสระน้ำนะครับ2ลูกนะครับ ในแปลง นะครับ นี่เลยคือที่แปลงนี้เลย นะครับ มีสระน้ำอยู่2ลูก นี่นะครับที่ มองเห็นนะครับสระน้ำลูกหนึ่งก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยตรงนั้นเลยนะทีเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ติดกับทางสาธารณะนะครับกอไผ่นี่ก็เราก็สามารถที่จะรื้อออกได้นะครับ แล้วก็ ด้านนู้นก็จะบานๆออกไปนะครับ ที่มองเห็นโล่งๆนี้ทั้งหมด นะครับ เป็นสวนกระท้อนเก่านะครับกระท้อน มันแก่แล้วเขาก็เลยตัดออกไปนะครับ ตัดต้นไป เหลือแต่ตอนะครับตอนี่ก็จะรื้อ นะครับ ก็เอาไฟมาสุมมันก็จะหมดไปนะครับ ไฟมาเผาหรือว่าจะเอาแมคโครมาขุดออกก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ สระน้ำอีกลูกหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มีสระน้ำอีกหนึ่งลูกก็คือตรงนี้เลย นี่นะครับ ขึ้นตำบลวังดาลนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเข้าจากถนนลาดยาง เข้ามาด้านนี้ด้านทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ70 เมตร นะครับผ่านหลังเพื่อนบ้านเข้ามานะครับมีทางสาธารณะ ประโยชน์นะครับแล้วก็ ริมฝั่งนู้นก็ถึงทิวเสาปูนนะครับแล้วก็ตัดตรงออกไปนะครับ นี่เลยนะครับคือแปลงนี้ทั้งหมดนะครับ ด้านนี้ก็ตั้งแต่แนวรั้วนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชมนะครับ มีสระน้ำอยู่2ลูก มีขอบเขตชัดเจนนะครับมีการรางวัดขอบเขตชัดเจน นะครับจำนวน9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ ราคาขายยกแปลงนะครับ 2,600,000 บาท นะครับ9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงนะครับ 2,600,000 บาทนะครับราคานี้ก็มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง นี่นะครับทางสาธารณะอีกหนึ่งด้านก็คือตรงนี้ นะครับลงจากถนนลาดยาง ลงมานะครับวิ่งเลาะกำแพง ของเพื่อนมาเนี่ยนะครับลงมานี่เลย ทางกันไว้ค่อนข้างกว้างนะครับเนี่ย รถวิ่งเข้ามาได้สบายเลยนะครับแล้วก็ เข้ามาก็เป็นเนี่ยทางสาธารณะแล้วก็เนี่ยนะครับ ตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ยาวไป ตามทางสาธารณะ หน้ากว้างด้านนี้นะครับ140 เมตร นะครับที่บัตรวัด140 เมตรนะครับเนี่ยจากนี้ไปถึง บ้านหลังนู้นนะครับที่มองเห็นเลยนะครับติดทางสาธารณะฝั่งนู้นเลย นะครับ140 เมตร แล้วด้านนี้ก็ ติดกับทางสาธารณประโยชน์นะครับทางสาธารณะคืออยู่ตรงนี้นะครับ แนวขอบเขตเราก็ติดกับทางแล้วก็ยาวไปถึงด้านหลัง ทิวกอไผ่ด้านหลังเลยนะครับ ราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับราคานี้มาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับทางเจ้าของ ต้องการขายยกแปลงนะครับ ที่เป็นที่โคกนะครับมีถมไว้เป็นบางส่วนนะครับตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็ยาวตามทิวกอไผ่นะครับตามทิวรั้ว ไปจนถึงทิวกอไผ่นะครับด้านหลัง จะมีทิวกอไผ่ด้านหลังนะครับที่โล่งๆที่มองเห็นเนี่ยคือที่เราต้องการที่จะขายนะครับ สระน้ำตรงนี้นะครับ1ลูกนะครับเนื้อที่ประมาณ สัก100ตารางวานะครับ นี่เลยนะครับประมาณ100ตารางวานะครับหรือ1งานนั่นเองนะครับ นี่นะครับสระน้ำนะครับ สระน้ำลูกนี้นะครับประมาณ100ตารางวานะครับ แล้วก็ นี่นะครับทั้งหมดเลยที่มองเห็นโล่งๆเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะมาพัฒนาต่อนะครับปลูก บ้านอยู่อาศัยก็ได้นะครับหรือว่าจะมาทำ นี่นะครับ มีกระท่อมปลายนาให้พักด้วยนะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายด่วนนะครับวันนี้ คุณท่านใดที่ สนใจนะครับ ก็ หาเวลาว่างนะครับ หรือว่าสละเวลามาดูมาชมได้นะครับ พื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ราคา2,600,000 บาทนะครับ ยกแปลงนะครับ เนื้อที่9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ ขอบเขตด้านนี้ก็ไปตามทิวกอไผ่นะครับ ไปตามทิวสาทางสาธารณะ นะครับ แล้วก็ไปถึงบ้านหลังนู้นนะครับ แล้วก็ตัดตรงไปตามสวนกระท้อน นะครับ ไปถึงทิวกอไผ่ด้านหลังนะครับ คือเนื้อที่ตรงนี้ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับจำนวน9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ ที่ท่านจะเดินทางมา พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไปจากตรงนี้ออกไปนิคม 304 นะครับ 22 กิโล นะครับ ไปสี่แยกกบินบุรี 20 กิโลนะครับ แล้วออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ เส้น 33 นะครับ เพียงแค่ 6 กิโลนะเท่านั้นนะครับ ที่มองเห็นตรงนั้น เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แต่หน้าเขาติดถนนลาดยางนะครับ ถ้าหน้าเขาติดถนนลาดยางแล้วราคา ที่ของเขาก็ ไร่ละ 4-5 แสนนะครับ 4-5 แสน 6 แสนนะครับ แต่ของเรานี่ขายยกแปลง ตกไร่ละ200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ คุณท่านใดที่มองหาที่ก็จับจองได้นะครับ ที่ 9 ไร่กว่าเนี่ยนะครับ ราคาก็มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับ เพราะว่าที่โซนนี้ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะครับ ออกไปถนนสุวรรณศรนะครับ 6 กิโลเท่านั้นนะครับ จากตรงนี้ออกไปอบต.วังดาลนะครับอบต.วังดาลจะอยู่ด้านนี้นะครับ ออกไป 2 กิโลก็ไป เป็นอบต.วังดาลนะครับ ถ้าท่าน จะทำเกี่ยวกับ สร้างที่ให้อบต.เซ็นหรืออะไรเซ็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ไปไม่ไกลนะครับ 2 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ138 กิโลเท่านั้น ชลบุรี 125 กิโลนะครับ ที่บัตร วัด Google Map สำนักงานที่ดินนะครับ แล้วก็ Land Map นะครับ ที่ พิกัดทางอากาศนะครับ ก็จะรู้เส้นทางนะครับ ชลบุรีนะครับ125 กิโลเท่านั้นนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับ8 ริ้วนะครับ จากตรงนี้ไป8 ริ้ว จาก8 ริ้วมาที่นี่ก็ 88 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมาก็จะไกลนิดนึงนะครับ162 กิโลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ขึ้น อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีตำบลวังดาลนะครับ บ้านพรหมแสงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกนะครับ บ้านพรหมแสงนะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ เบอร์ติดต่อ 098 นะครับ 007 5266 นะครับ 098 007 5266 นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้าท่านจะไปเที่ยวตลาดโรงเกลือนะครับอรัญนะครับ ถ้าโควิดซาหรือว่าโควิดหายนะครับ ไปจากประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าท่านอยากจะเดินทางไปเที่ยวนะครับ ถ้าอยากจะเดินทางไปเที่ยวเปรียบเทียบจากตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ไปซื้อของถูกๆกันนะครับ จากตรงนี้ออกไปก็112กิโลเท่านั้นนะครับ112กิโลเท่านั้น ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ จากตรงนี้ออกไปนะครับ ไปถึงตลาดนะครับ112กิโลนะครับ ที่ดินที่สวยนะครับ มีทางเข้าออก2ทางนะครับ เราสามารถที่จะมาขยายทางได้นะครับ ก็เอาลูกรังมาเทขยายนะครับ เพื่อจะให้มันกว้างนะครับ เราทำเป็นบ้านสวนด้านหลังสวยๆได้เลยนะครับ ปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกมังคุดใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าทางเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ก็รื้อตอกระท้อนออกหมดเลยนะครับ ก็เหลือเป็นบางตอนะครับ ที่ยังรื้อออกยังเผาไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เราก็มาปลูกใส่ได้เลยช่วงกลางนะครับ แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ สร้างบ้านไว้สักหลังหนึ่งนะครับทำเป็นบ้านสวนก็จะสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ บัตรก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ พูดผิดพูดพลาดพูดพลั้งไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยกันทุกท่านนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวย บัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับ เพราะว่ามองค่อนข้างจะมองเห็นรอบแปลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยจากตรงที่บัตรยืนตรงเนี้ยไปหาฝั่งทางนู้นนะครับ ทิวกอไผ่ก็ประมาณ150 เมตรนะครับ ที่มองเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็กว้างด้านที่บัตรยืนตรงนี้140 เมตร ฝั่งนู้นก็จะกว้างกว่านะครับ ประมาณ160 170 เมตรนะครับ ก็ ตามรูปโฉนดนะครับตามโฉนดคุดแดงนส4จมันได้9 ไร่ 1 งาน 22 ตารางวานะครับขายยกแปลง2,600,000 บาทราคานี้มาคุยกับ ทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้บัตรขอขอบพระคุณมากครับ